น้ำมนต์นะ
โทษนะ
ครับ
อ่ะเราดูผีให้ก่อนแล้วกันนะ
มันแทงเหมือนบางทีแบบปวดร้อนเลย พอกลับไปเมื่อเขา ยัง พอกลับไปคือจะหนักบ่าหนักคอ
ได้ไหมเฮ้ยทำไมกูอยู่ไหนวะ อยู่นู่นแล้วนะ เอาผู้รับเหมาคนนี้เอาไม้มาแล้วนะ
จะเอา น้ำมนต์นะอาบอะครับ
มาอยู่ที่คอเขาผู้รับเหมา
อ๋อ
น้ำมนต์ที่ถังอยู่ตรงริมทางนู้น
เอาไม้ไปด้วย ออกมาแล้วไม้
ตรงห้องน้ำอยู่ขวามือ ห้องน้ำมันอยู่ขวา
นั่นไงอยู่หน้าผู้รับเหมาน่ะ
พี่ก็เอาถังนั้นมาตักน้ำมนต์ถังนี้
ขวามือ เอาบอกแล้วอยู่ไหนผู้รับเหมาเอาไม้กูมาก่อนไอ้ฮะ
แล้วพี่ก็ไปนี่
มีปัญหากับไม้เหลือเกิน โหเฮียในนี้คุณใส่หมดเลยแล้ววะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เอาลูกมาด้วย
อาจารย์คราวนี้ให้หายเห็นไหม
โอ้โหเฮียกูตอบไม่ได้หรอกกูอยากให้มึงหายเลยฮะ
หนูไม่ได้ทำงาน8 เดือน
ของมันอยู่ข้างในที่มันหาย โอ้ไม่ต้องร้องไห้ กูสัญญาว่าตีเบาที่สุด อย่าร้องซึ้งอีเหี้ย มึงเลือกเอาแล้วกันอ่ะมึงถือว่ามึงมาแล้ว มึงอยากโดนเล่มไหนสองเล่มเนี้ย
หนูอยากหายอาจารย์
มึงอยากหายมาเล่มไหนก่อนชี้เอา นี่เหี้ยมีสติไอสัตว์ แสดงว่าโดนเล่มนี้ไปแล้วโอเคอันเล่มนี้นะ หลับตาให้หายนะ น้ำตาของคนอยากหายเฮ้ย นะ หลับตา
หนูต้องการลูกไหมอาจารย์
อ่ะหลับตานะมึงอยากพูดอะไรส่วนนะหลับตานะ อิติปิโสภควายามะราชาโนทเวสวันโนมังสุขังโตนะโมพุทธายะทเวสโนจาโตมหาราชิกายะขะพันตาวัฏภูริโตเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะออกมา ออกมา ออกมาปีศาจวิญญาณร้ายที่อยู่ในตัวอีกายออกมา ออกมามึงจะอยู่เขาทำไมมึงต้องการอะไรจากร่างนี้บอกมาดิ มึงจะเอาอะไร คุยกันก่อนอ่ะคุยเจรจากันท่านนี้นี่ครั้งสองแล้วจะเอาอะไร มึงต้องการอะไรต้องการอะไร ฮะ มึงต้องการอะไร
โอ้ย
มึงต้องการอะไร มึงจะมาอยู่เขาทำไมฮะ จะไปไม่ไปฮะไอ้ผี มึงจะอยู่ทำไมฮะ ไป จะเอาอะไร คุยกันดีๆอีฮะ ผีก็คือคนนี่แหละไอ้คอหัก จะเอาอะไร จะไปไม่ไป ถามก่อนนะ ถ้าไม่ไปคราวนี้จะหวดให้ดิ้นแล้วนะ กูสัญญาว่ากูจะไม่ใช้กระบองหวดเลย งั่งก็ตามเอวเหลือเกินไอ้เหี้ย ยังไง ยี่เกียจคุยอะเอาลองหัว สักขะทาวุฒังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุฒังฉลาดที่เอามาไปสักขะทาวุฒังสักขะทาสักขะทาวุฒังไป ไม่ดูไม่ก่อนไม่ เอาไม้ไว้ตรงนี้มา สักขะทาวุฒ ร้องให้นรกมันได้ยินเขาจะได้มารับถูกสักขะทาวุฒังเวสะภุสะเอานี่เอานี่มาด้วย โอ้โห สักขะทาวุธังเวสะ ออกไปสักขะทาย สักขะทาวุไอ้ออกให้หมดออกออก ออกไอ้ออกลุบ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 หันหันหันปล่อยอย่างนี้แล้วลุบ พลิกนี่พลิกทางไหนพลิกไหนเอาพลิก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  พลิกลูบขึ้น โอ้ยสภาพโอ้ ขอสักนิดนึงแล้วกัน พลิกมาตีไหม อยากหายสักขะจับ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  สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังเอาอีกสักลดไป สักขะวุธังสักขะทาวุธังไป ปีศาจ ไป ไป ลดไป เวสุวรรณวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังสุวรรณวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังสุวรรณวุฒทังเวสุวรรณวุฒทัง ทังเวสุวรรณวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังเวสุวรรณวุฒทัง วันวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังเวสุวรรณวุฒทัง ไอเวสุวรรณวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังเวสุวรรณรูป พลิกมารูปโอ้โหรูปรูปลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น อยากหายไหมเหรอ จับนอนตีมาอีก เวสุวรรณมุดจับแผลอีกโห สักขะทาวุธังเวสุวรรณวุธังเวสุวรรณวุธังไป สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะลุดไป สักขะทาวุ สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะ สะภุสะเวสะภุสะเวสะไป ขะทาวุธังลุดไป ไป
ไม่ไหวอ่ะ
สักขะทา สักขะทาวุ เฮ้ย เฮ้ย ออกไป รถนะสักขะทาวุ โอ้โหสักขะทาวุ ไปหมด สักขะทาวุ เฮ้ย หลุดไป หลุดไปหลุดไป หลุดไปหมดหลุดไปหมด หลุดออกไปวิญญาณที่อยู่ในตัวไกลเนื้อในหนังในกระดูกในที่ลับและที่แจ้งนะหลุดออกไปหลุดออกไปหลุดไป หลุดไปหลุดไป หลุดไป หลุดไปหลุดไป หลุดไปหลุดไป ไปหมดหลุดไปหมด หลุดไปหมดไปหมด หลุดไปหมดหลุดไป เฮ้ย ไป ไป เฮ้ย เอารูป รูป แฟนในปราบ หน้าเหมือนกันเลย โหลกทอง เนื้อคู่ พลิกมาอีกตีอีกมึง
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เอาจับมันลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา อยากได้ก็จัดให้ตามคำขอเล่มนี้ นี่แต่โอเคนะคราวนี้กูแบบ ตามคำที่ขอเลยไม่ใช่กระบองเลยนะกระบองวางอยู่นี่ ทุกคนเป็นพยานได้กูไม่ได้ใช้กระบองใช่ไหม กูเป็นคนมีคำสัตย์โอ้โหกราบตีน เล่มนี้เล่มเดียวเท่านั้น รู้ป่ะโอ้โหไอ้เหี้ยร้องเป็นหมูถูกเชือดเลยฮะ กันโดนตีอดไปมึง ทำไมเนี่ยเอ้ยไปก่อนเจ็บไหม ขนาดแตะเบาๆเนี่ยกูตรงตีกูกัน จะร้องเหี้ยอะไรวะ ติดพุงเหี้ยเด้งไงเลย มานี่ ไปอาบน้ำมนต์นะกินนะแก้ช้ำในนะขอให้หายนะ แม่ ชีวิตกูนี่ต้องมาเจออะไรอย่างนี้วะ เดี๋ยวนี้มีแต่สวงั้นเลยกู สวยๆไม่กล้าเข้าสำนัก จับเลยจับเท้าวางนะ
คนบ้ากามไม่มาก็สาวๆก็เป็น
เฮียวันนี้บีเหินบ้ากามก็ไม่มานะจริงๆสาวๆน่าจะมานะ จริงๆนะบ้ากามก็บีเหินที่สุดในสำนักแล้ว นอกนั้นก็แบบเจ้าชู้แบบ เขาเรียกอะไรสุภาพบุรุษใช่ไหมช่างบุญ เจ้าชู้แบบรับเลี้ยงอ่ะใช่ไหมพี่เอ นะ เชิญ
100